อยู่แล้วครับ มาแล้วเฟสสวิงสวิงนี่สวิงนี่สวิงมาสวิงมาเร็ว มาดูครับ ต้มปลาที่เราหามาได้วันนี้ ก็สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Petchii14 แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่ระยองนะครับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ เพื่อที่จะไปลงแพนะครับ วันนี้ก็เพื่อนนัดกันตี 4นะจะออกตี 4สรุป มันไม่ตื่นนะครับ ผมก็โอ้โหเสียดายเลย ผมก็ไม่ได้นอนด้วย สรุปได้ออก9 โมงกว่านะครับ นี่นะครับโอ้โหข้าวก็ยังไม่ได้กินนะครับ เดี๋ยวคงต้องแวะเติมพลังก่อนนะครับ แวะเติมพลังรอบเช้านะครับ นี่นะครับก๋วยเตี๋ยว
เรื่อง ข้าวครับยัดครับยัด
อีกประมาณ100 โลนะครับ
ผ่านมา50 โล
ประมาณ50 โลนะครับ ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ แล้วกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ ไปไป นี่ไงถึงแล้วนี่
ใช่ไหมอันนี้เหรอ เนี่ยชื่อนี่เหรอ จำได้เยอะมันอยู่มุม
ส้ม
เข้าไปอะไรมีสองสามเสา โอ้โห อากาศก็ใช้ได้ครับ โอ้ บรรยากาศครับ โอ้ย อาน้อย ไม่มีอะไรให้กินว่ะ sorry
ถึงแล้วนะครับหนองปลาไหลนะครับครั้งแรก โอ้โหขับรถมาปวดตูดเลยบอกเลยว่าหน้าชาหมดนะครับ ไม้สวยมากนะครับ ครั้งแรกนะครับ หนองปลาไหล เดี๋ยว เราจะขนของขึ้นแพก่อนนะครับเพราะมาช้าแล้วไปนู่นกระโจมนั่นน่ะกระโปรงเราไป
เอาของใต้เบาะก่อน อืม จอดข้างในได้ใช่ไหม ถึงแล้วนะครับ โอ้เฮียลึกไปดิ
สวัสดีครับวันนี้แล้วก็อยู่กับ Petchii14 แล้วนะครับ วันนี้แล้วก็ครั้งแรกนะครับ ออกหมายนะครับ หนองปลาไหลนะครับระยองนะครับ ขึ้นแพครั้งแรกนะครับ เดินทางไกลมา 150 กิโลนะครับขับมอเตอร์ไซค์มานะครับลุยมากเลยนะวันนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่แพบ้านเบ็ดนะครับ ฝั่งปากแพรกนะครับ ราคาดีมากนะครับไต่ก็ใจดีมากนะครับ แพเล็กนะครับ มีครบทุกอย่างนะครับ สวิงกระชังนะครับห้องน้ำนะครับ ไฟฟ้าก็มีนะครับ แล้วก็ขาดเหลืออะไรก็ติดต่อไต่ได้นะครับ มีให้หมดนะครับ ยืมได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ แค่บอกว่าปลาเข้าตอนกลางคืนนะครับปลานิลไซโลนะครับ แต่ว่าเราเสียดายมากเลยนะครับ เรามาให้ตอนกลางวันนะครับ เพราะเราจะไปต่อแพอื่นต่อในช่วงเย็นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราก็สู้สุดใจนะครับ วันนี้เนี่ยมาสายมากนะครับ เกือบบ่าย 2นะครับ แต่ยังไงก็ต้องลุยนะครับวันนี้ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยนะครับ
เอาเลย สวัสดีครับพี่ที่มีรองเท้าใส่ดี เปิดกล้องยัง
เสร็จแล้ว ไปครับ เอาของนะครับ หนูนั่งหน้านะ มา
หน้าอีกบ้างไปหน้าอีกบ้างครับ
โอเค ไป
ไอ้ยี่บังคับเรือเลย
มาฟัง ไปครับ เดี๋ยวเรา ไปยืมของมานะครับ
ไม่จะหันหัวไงนี่
ดูทำเหมือนไม่เคยพายเนาะเรือยางอ่ะเฮีย
อู้ออกไกลแล้ว
ควาย เอามายืมของนะครับ แพสองนะครับ น้าหลับ น้าแกหลับเฉยนะครับ ตัวปลาไว้นะครับ
โดนเสือขย่มกลางทะเล
น่าจะโดนอะไรนะสิงนะครับ
สิง
สิงนะครับ โดนสิง โดนสิงขย้ำนะครับ กลางอ่างนะครับหนองปลาไหลนะครับ หลับนะครับ หลับสนิทนะครับ เราก็ไม่กวนนะครับ
ไปได้ยินเสือคำรามเลย
ตอนแรกก็นึกว่าน้าแกไปไหนนะครับ เราจะไปยืมเขียงกับมีดนะครับ กับก็ไต่แกบอกว่าให้ไปยืมแพสองไร่นะครับ เราก็จะไปขออนุญาตซะหน่อยนะครับ เพราะละ
ไม่เรือ
นึกว่าอยู่ทะเลสาบนะครับ ไปนะครับลงเหยื่อไม้ที่สองครับ น้ำขึ้นพอดีเลย ค่อนข้างจะแรงมาก แพ้ก็ไม่มีอะไร หลุดไอ้เหี้ยเฟ หลุดไอ้เหี้ยเอ้ย กินแล้ว กระตุกเมื่อกี้ตึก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  สับไม่อยู่เนาะ โอ้ย
ปลากินละเข้าใจแล้วทำไมปลามัน
เราต้องดูไปคันดีๆบางทีแบบว่าน้ำบางทีแบบ มันไม่ได้ปลากินแต่ว่าน้ำอะไรเนี่ยน้ำมันแรงอ่ะ เฮ้ย ทำไมหนักๆวะ ติดอะไรมาวะ เอ้า โอ้ย มาแล้วครับแต้มแรกนะครับ
ส่งตัวเฉยเลย
สองตัวคู่นะครับตะเพียนนะ โอ้
เจ๊
ไอ้ว่าแล้วหนักหนักอะไร
เฮ้ยทำอะไรกับปล่อยไงดี
ดีนะปลาชะโดไม่มาซัดต่อ ไม่อยู่หรือเปล่า ไม่อยู่แล้วไง โอ้อยู่แล้วตะเพียนน้อย ปลารับแขก มีทุกที่นะครับ ปลาเหยื่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็บ่าย 3:50แล้วนะครับ เราลงเบ็ดตอนประมาณบ่ายครึ่งนะครับ ก็มา2 ชั่วโมงนะครับถือว่าวันนี้มาสายมากนะครับ ก็ ปลาที่เราตามหายังไม่เจอนะครับปลานิลนะครับ เราไปลุ้นกันต่อไปนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับหนองปลาไหลนะครับ แพบ้านเบ็ดนะครับ เนี่ยฝั่งนั้นแพสองได้ปลานิลแล้วนะครับ
นาวิครับกินสองตัวคู่ครับพี่น้องครับดูครับผมนี่เบ็ดพันชิบหายเลยครับนี่มั่วเลยครับตักสองทีเลยครับไซโลแหม
อยู่แล้วครับ มาแล้วเฟสสวิงสวิงนี่สวิงนี่สวิงมาสวิงมาเร็ว มาแล้วครับตัวเต็มแรงครับ ใช่ครับ
ใช่ไหม
น่าใช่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  ใช่ไหม
ไม่รู้
ตะเพียนใหญ่หรือเปล่าวะ
อะไรวะน่ะ
อุ้ยปรากฏกดใหญ่กดใหญ่ เฟ่ตักดิ โอ้
อ๋อทำงี้
ไม่ต้องตักแล้วไม่ต้องตักแล้ว โอ้ย โอ้ปรากฏใหญ่เฉย เอ้ยอร่อยเลยตัวเนี้ย <laughs> อุ้ยกูไข่ลำ
เอาออกดิ
ลำเด็ดเลย
ปึ๊บลองด้วย
นึก ว่านิน
ลองด้วย
ลองอยู่แล้วปรากฏอะ
เอาออกไง
จับนี่แฝ อู้ไซสวยเลยปรากฏ ผิดคิวผิดคิว
ดีนะ
<laughs> โอ้กดกินลำเว้ย เต็มปากอะ เอาดิเอาดิ ไม่โดนหรอ เบาอยู่เลย อู้หมดแล้วอ่ะเพิ่งตีไปเมื่อกี้เอง แสดงว่าเริ่มเข้าแล้วเนี่ย
มาไปจัด
กำลังจะ
โดนใช่ไหมมันกินใช่ไหม
ฮะ
เมื่อกี้มันกินใช่ไหม
มึงก็ดูดิ หมดตอนแรกเหลือคาไว้เต็มเท่าไหร่ตอนแรกๆอะตอนบ่ายๆอะ ช่วงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ได้เวลาออกแพนะครับ บ้านเบ็ดนะครับ วันนี้เรามาสายนะครับมาตอนบ่ายนะครับบ่ายเกือบบ่ายสอง <laughs> ถือว่ารอดเฮลนะครับ เราจะไปแพต่อไปนะครับ ก็ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงอ่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะแวะร้าน ค้าขายของนะครับ ซื้อผักซื้อน้ำซื้อน้ำแข็งก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นแพเราเดี๋ยวมันไม่ครบนะครับ แต่ว่าน้าแกก็มีเครื่องปรุงให้ครบแล้วนะครับ แล้วก็พวก ถ่านนะครับ พวกเตานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้เราต้องซื้อไปก่อนนะครับ เตรียมเสบียงไปก่อนนะครับ ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับบรรยากาศอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับ นี่ครับขึ้นเรือ
โอ้เมนูอะไรเนาะวันนี้
เอามาก่อนอ่ะ
ต้มปลากดครับวันนี้
ตัวปรากฏ
ใช่ครับ
ปลาดินดิ
<laughs>
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หนองปลาไหลนะครับ
น้องปลาไหลอ่างน้องปลาไหล
มีทั้งหมดกี่แพครับนะ
ตอนนี้มีแพใหญ่มีอยู่3แล้วก็มีโปรเทสเอาไว้ แพหนึ่งแพเล็ก
ถ้าคนไม่เข้าใจโปรเทสนี่คือยังไงครับ
คือแพเล็กแพเล็ก
แพเล็กใช่ไหมครับอ๋อ
ครับเป็นแพเล็ก
ค่าบริการก็
ก็จะลดลงตามราคา
ครับผม
ครับครับ ก็จุคนได้น้อยหน่อย
3 คนใช่ไหมครับนะ
ใช่เต็มที่3 คน
3 คน
ครับ
แพใหญ่ก็6 คนเนาะ
6 คนครับ
ครับผม ไปครับเดี๋ยวได้เวลาแล้ว
อันน่ากินมูลกัน
กำลังจะเข้าแพนะตอนนี้นะ แพใหญ่เลยนะครับ โหบรรยากาศ เอาละครับตอนนี้เราก็ขึ้นแพนัสมัครเรียบร้อยนะครับ แพดีมากนะครับแพใหญ่นะครับมา2 คนก็จะเหงาๆหน่อยนะครับ สวิงกระชังก็มีครบนะครับอุปกรณ์เครื่องครัวนะครับห้องน้ำนะครับห้องนอนครบนะครับ นี่เราเอาเบ็ดมา4 คันนะครับแกบอกว่าทำไมเอามาน้อยจังเลย <laughs> เราขับมอเตอร์ไซค์มานะแบกมาได้เท่านี้นะครับรอบอ่างก็แสงสีสันสวยงามนะครับร้านอาหารนะครับ ร้านดนตรีนะครับไม่เหงาเลยนะครับคืนนี้บอกเลยว่าไม่เหงา อันนั้นก็จะเป็นแพข้างนะครับโปเทสนะครับกินจัดมากเลยนะครับ คืนนี้เราคงต้องไปดูเลยนะครับตามล่านางฟ้าหนองปลาไหลนะครับ ไม่ได้ปลานิลเหมือนมาไม่ถึงนะครับไม่รู้ว่าเราจะมาถึงหรือเปล่า <laughs> ห้องน้ำเลยนะ ห้องน้ำอยู่ไหน
นั่นแหละตรงนั้นแหละ
มีไฟ
เปิดได้ไงสวิตช์หน้าเนี่ย
บุฟเฟ่
นั่นแหละรูนะ ขาเขาไม่เข้าหนังเหนียว ปรากฏ
อู้เฟ่ขายเต็มเฟ่ ขายเต็มท้องอ่ะ
เออผ่าดี แพร่มไปทั่ว
นี่นะครับดูครับไข่เต็มท้องนะครับปลากดนะครับ
เอาออกมาจากกันก็ได้นะไข่
ได้ครับ
จะได้ไม่
โอ้กินดู ไข่นะครับ
ไข่ปลา
ไม่โขกเลย
เออไม่โขก
เนื้อ นี่นะครับ
ไข่ปะ
ทำกับข้าวนะครับ ต้มยำนะครับวันนี้ บอกเลย
ชูรสเหรอ
ตามพริกกระเทียม
ชูรสเหรอ คนน้ำปลามันจะไม่มีน้ำปลามันหมดขึ้น
อ๋อ ตามพริกกระเทียม
เย็นนี้เท่านั้นอ่ะไม่มีแล้ว
แค่นั้นแหละเอาแค่นั้นแหละ นี่นะครับ ปลากดของเรานะครับได้มาวันนี้นะครับ ไข่เน้นๆนะครับ ต้มยำนะครับ ต้มแซ่บ มาครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ นี่ ค่อยๆใส่นะครับ โอ้ดูเนื้อดิ ที่หนึ่ง มีไข่นะครับ ใส่เข้าไป เรียบร้อยครับ ปิดฝานะ รอสุก ต้มปลากดนะครับ กดเหลืองนะครับบอกเลยว่าสุดๆนะครับ หอมๆนะ มาดูครับ
โอ้
ต้มปลาที่เราหามาได้วันนี้ครับปลากดนะครับ จัดเลยไม่เป็นไรแต่กินเลย
อืม
มา ดูเนื้อครับ
อืม ว้า
ดูเนื้อดิ
โอ้โห
ดูเนื้อดิ
เนื้อเป็นเนื้อ
เอา สดน้ำหน่อยเป็นไง
อืม
นี่ก็เป็นปลาที่เราหาได้วันนี้นะครับปรากฏนะครับกดเหลืองนะครับดูนะครับดูเนื้อ เน้นเลยนะครับดูให้ดูสีนี้ ให้ดูมัน เด้งๆนะครับ เนื้อสุดยอดครับ
จบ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 
บอกเลยว่า ก็หลังจากกินข้าวเสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็มาลุ้นกันต่อเลยนะครับ ลงเบ็ดเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ4 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าปลาจะเข้าตัวไหนนะครับเราก็พยายามตีไปข้างๆทุ่นแล้วนะครับตามที่น้าบอกนะครับแต่ว่าเราเอาเบ็ดมาน้อยนะครับเลยต้องสุ่มหน่อยนะครับ ต้องพึ่งดวงหรือเปล่า <laughs> มาแล้วนะครับ มาแล้วครับตัวนี้นะครับ น่าจะตะเพียนไซส์ใหญ่นะน่าจะตะเพียนมีไซส์ มาแล้ว นี่ไง ตะเพียนอีกแล้วนะครับวันนี้หนีไม่พ้นตะเพียนจริงๆเลยนะครับหาปลานิลไม่เจอนะครับ แต่ว่าเหมือนจะมีมาตอดๆบ้างนะครับแต่ว่ามันไม่อยู่ไม่วัดไม่อยู่นะครับไม่อยู่ไม่ติดนะครับ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้วนะครับไม่ใช่ดึกจะเช้าเลยตี 3นะครับ ก็น้ำเพิ่งเริ่มจะดีนะเพราะน้าแกบอกว่าช่วงเที่ยงคืนน้ำจะเสียก็เสียจริงๆด้วยนะครับน้ำเสียเลยนะครับ ปลาก็ไม่ค่อยเข้านะแต่ว่าเรื่องตี 3นะครับแพงข้างมาแล้วนะครับ โบโบ้นะครับปลานิลนะครับเห็นตะโกนลั่นนะครับเราก็เลยต้องตื่นมาสู้นะครับไม่งั้นเรานอนแล้วนะ <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้จะ6 โมงเช้านะครับ เราก็ไม่ได้เลยนะครับไม่หมานนะครับวันนี้นะครับ ครั้งแรกนะครับหนองปลาไหลเรียบร้อยนะครับแห้ว แพงข้างเขาก็ได้นางฟ้านะครับ2 แต้มนะครับแล้วก็โบโบอีก1 แต้มนะครับ <coughs> ส่วนเราก็นั่นนะครับสายขาวล้วนนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับวันนี้นะครับ โอ้โหมีแต่ตะเพียน เอาไปฝากยาย เอาข้าวพอดีเลย ตอนนี้ก็ใกล้จะได้เวลาที่ ไต่จะมารับแล้วครับ แพงข้างเขาก็เริ่มจะทยอยกลับนะครับเก็บของกลับนะครับเราก็ขอลุ้นอีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยว บอกเลยว่างานนี้ต้องมีแก้นะครับบอกเลยว่ารอบแก้ผมไม่เคยพลาดนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปดูแพกันนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นแพ3นะครับ แพ3น้าสมัครนะครับหนองปลาไหลนะครับ นี่ครับเบอร์ติดต่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับน้าสมัครนะครับ